สวัสดีค่ะ ป้า BamTourKinTiew วันนี้พากินกระบองฟักทองทอด อร่อยอร่อยฝีมือยายธงค่ะ สูตรง่ายๆ
กระบองฟักทองค่ะ
ของกิ๋นบ้านเฮา ของกิ๋นปื๊นเมืองนะเจ้า ลำแต๊ๆเจ้า
ในกะละมังใส่อะไรมั่ง
ส่วนผสมก็มีนะเจ้า กะปิ กระเทียม หอมแดง พริกแห้งนะเจ้า
แห้ง
คลุกเคล้าให้เข้ากั๋น ผสมแป้ง เป๋นแป้งสำเร็จนะเจ้า ผสมใส่เหียหน้อยเนาะ แล้วก็คลุกๆๆนะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งน้ำมันหื้อฮ้อนๆนะเจ้า เอาฟักทองลงทอดเลยนะเจ้า เฮาก็จะได้กระบองฟักทองทอดนะเจ้า ลำแต๊ๆเจ้า
กระบอง
แวะมากิ๋นตวยป้าแบมนะเจ้า ลองทำกิ๋นกั๋นดูนะเจ้า
ใส่อะหยังเจ้า
ลำลำนะเจ้า เซาะกิ๋นยากนะเจ้า บ่าเดี่ยวบ่ค่อยมีขายตี้ไหนนะเจ้า
นักขนาด
เพราะว่ามันทำยากเนาะ ส่วนผสมก้าหยังก้านะคะ เปิ้นบ่ค่อยทำขายกั๋นนะเจ้า อันนี้ก็ชุดแรกนะเจ้า ชุดแรกก็ทอดหื้อดูนะเจ้า เสร็จไปพ่องแล้วนะเจ้า นี่เป๋นกะละมังนะเจ้า
เจ้า
มารอกิ๋นฟักทองทอดกับป้าแบมเด้อนะเจ้า เอาหื้อมันสุกทีละด้านนะเจ้า แล้วก็พลิกนะเจ้า กลับด้านทีละด้านนะเจ้า หื้อสุกทีละด้านนะเจ้า ใจ๊ไฟแฮงเนาะ จะได้กรอบๆ อร่อยๆนะเจ้า
กระบองฟักทอง
ลำแต๊ๆนะเจ้า รสชาติก็จะมีเผ็ดๆเค็มๆนะเจ้า
มากิ๋นด้วยกั๋น
เผ็ดๆเค็มๆนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นรสชาติของเปิ้นนะเจ้า ความหวานก็มาจากฟักทองสุกเนาะ ลำๆนะเจ้า พี่น้องท่านใดนะเจ้า FC ท่านใดตี้อยากหื้อกิ๋นก็ลองทำดูนะเจ้า ลองทำดู ทำง่ายๆนะเจ้า ของกิ๋นปื๊นเมือง ของกิ๋นบ้านเฮานี่ทำง่ายๆนะเจ้า เป๋นเมนูอาหารตี้ง่ายตี้สุดเลยนะเจ้า ทำง่ายขนาดนะเจ้า แวะมากิ๋นตวยป้าแบมนะเจ้า FC ทั่วโลกนะเจ้า ชมคลิปจบกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามป้า BamTourKinTiew หื้อกำนะเจ้า บ่ได้ลืมกดกระดิ่งนะเจ้า จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะเจ้า คลิปป้าแบมนี่จะลงตึงวันเวลา 15 นาฬิกากับ 21 นาฬิกานะเจ้า ลงสองรอบเนาะ ถ้าเป๋นช็อตก็จะมีหลายรอบหน่อยเหมือนกั๋นนะเจ้า ประมาณสี่รอบนะเจ้า
หยดน้ำมันเจ้า
ฝากช่องป้าแบมตวยนะเจ้า
หยดน้ำมันก่อนนะ
ขอบคุณจ๊านักนะเจ้า
สะเด็ดน้ำมันนะเจ้า ก็จะพักไว้นะเจ้า สะเด็ดน้ำมันนะเจ้า โอ้โห เสียงดัง